ค่ายฝรั่งเด้ ค่ายฝรั่งอันเขาตั้งอยู่บ้านเฮาหั่น คือว่ายินอันนั้นเขาตั้งอยู่ก็ได้
เออ แต่ก่อนละแม่นว่า เจอเจอนั่นไปเฮสร้างครอบครัวไปเอาเอ็มสู้กันเลย
อืม
แค่ยังเบานั่นว่าเป็นเซิร์กว่าซั่นได้เห็นฝรั่งไก่ห้วยซานนี่มาที่มีหาหกห้อยคน
ห้าหกร้อยคนฝรั่งนี่
เออฝรั่งนะแตก
ฝรั่งขาวฝรั่งดำ
ฝรั่งขาวฝรั่งโมลังโง่นี่แต่ละมันมานอนบ้านเฮาหัน
โอ
ข้ามเรือมา
้
มานอนหันบัดนี้ตามมาเมื่อหลังนี่ว่าชาญี่ปุ่นลงห้วยเบ้า
อืม
สะเสือกมากก็บ่เลิกแก่เอาผ่าตัดตัดจะเมื่อไก่เมื่อนั่นแม่นว่าเมื่อจูดขั้วหอยใช้เฮานั่น
จูดหรือบ่จุด
ตู้ฝรั่งนั่นน่ะจูดขั้วนั่นมันยานญี่ปุ่นจี
เออ แตกศึก ฝรั่งแตกศึกว่านี่เนาะ
แตกซึก ฝรั่งแตกญี่ปุ่นนะโรนี่ปีสี่สี่ปีสี่สิบห้านั่นนะ
เออ
ปีสี่สิบห้านั่นนะเนี่ยเว้าถึงเรื่องฝรั่งอ่ะ
อ้อ
ฝรั่งก็ละพายเมื่อละบัดนี้ญี่ปุ่นก็บ่เมื่อก็เลยทางเฮาน่ะเมื่อทางทางเนื้อนี่จะมาขุดทางสางทางโกเหล่านี่ไอ้ไม่ปื้อพอเอากันนั่นก็ได้มาขุดเพียนหนึ่ง
โอ้
เยอะเมื่อแล้ววันนี้น่ะเมื่อเขาแตกเมื่อแล้วฝรั่งนั่นน่ะญี่ปุ่นก็เมื่อทางอันน่ะขุดทางทางโกเหล่าเฮานี่แหละมาทางเวียง
ฝรั่งแตกเมือทางเมืองแอด
เออฝรั่งเมื่อแอดผายเมื่อก็เขาว่าเมื่อกะดินจีนบนจักเมื่อก็เลยแล้วเขาผาย
ผาย ผายเมือทางเดียนเบียนฟูบ่จักเนาะ
เออเมื่อดินมันพูแล้วจักเมื่อก็เลยแล้วบ่เห็นแล้ว
อืม
จะได้ระยะอันน่ะอันนั้นบ่เขาแตกสี่สี่สี่สิบห้าสี่สิบหกได้ปีหนึ่ง
อ้อ
อืมว่าญี่ปุ่นนี่พัดถอยลงมือลองเฮือลง
โอ้ ญี่ปุ่น
อืมยินสาว่าเขาเขาคืนพูดคืน
อ้อ
บ่ยินเขาถามว่าอันน่ะอเมริกาไปถิ่มปรมาณูเซอ
เสือญี่ปุ่นบ่
เซอญี่ปุ่นเมืองเกาะโรชิมาว่าซั่นเขาว่า
เออ ญี่
เขาละคืนไปแล้วพลังก็กลับ
ญี่ปุ่นออก
อืมเออเยอะเออเออญี่ปุ่นออกไปแล้วรอปลเฮาเมื่อวันนี้น่ะ
อืม
รอปลเออชื่อว่ารอปล
เห็นข้างแนวทหารญี่ปุ่นอยู่บ้านเราก็เห็นข้างแนว
ลาว ก็เห็นแต่ละมันไปลักเอามงของนางตะเสียงเก่าเนี่ย
อ้อ เขาไปทางใดเขาย่างหรือว่า
อืม อันอันญี่ปุ่นนะลองเฮือแต่กะดินกับพุ่นมากับเมืองแอดพุ่นมาแล้วจักเขาลุกตั้งเดิมมาแล้วมาตั้งใต้น้ำมัน
เออ เออ เอาเรือก็เรือขี่บ่
เฮือเกณฑ์เอาเฮือเมืองเขาเอ้ย
โอ้
เครื่องเขาเชื่อหันเขาจะตกน้ำโน่นค้ำเอาเฮือนี่ลองน้ำไป
ฟูมน้ำไปแล้วบ่
ฟูมน้ำไปให้มันห่อนแหน่ยามเดือนหาเดือนเดือนเก้าเดือนสิบนี่
โอ
เป็นจังซี่นี่มันเป็นจังซี่เอ้าบัดนี้ลาวเฮานี่จังลุกขึ้นอายอีไม่ปื้อนี่อายบลึกนี่ก็ได้ค้ำปืนแก๊บ
้ เออ
รอปลอสายหันขวาหัน
เออ
เทิบทหารอะไรมานี่นะเอาปืนเพิ่งหนาหนองเขานี่เทิบเลยไอ้บลึกนี่ก็ได้เฮ็ดทหารไอ้ไม่ปื้อเอ
อืม
ซ้ายหันขวาหันแอบเลยเนอะมานี่รอปลอเนอะมานี่นะระยะหนึ่งก่อปีหนึ่งก่อสองปีก่อผ่านนั่นละฝรั่งจังกลับมาอีกมาตั้งเมืองหงส์บ้านนี่นะ
เมืองหงอยู่ทางไหนเมืองหง
เมืองหงก็ตั้งเชียงเคิงนี่นะมัน
เออ
เมืองหงส์นะตั้งมาตั้ง
ฝรั่งญี่ปุ่นพายซะฝรั่งพัดมามือ
เออเราเป็นเราเฮานะมันบ่สู้เข้าได้เวียดนามเอ๊ะ
เนาะ
เวียดนามกับเราสู้เข้าบ่ได้
สู้ฝรั่งบ่ได้
เออสู้พลังบ่ได้เขายังกำลังน้อยนะบอกแต่เฮาอะจำเป็นพลังนะเออนายครูเมื่อฮับเอาอยู่เมืองหงส์มาอยู่เมืองแอด
เออ
อยู่เมืองแอดแล้วจังใหญ่มาอยู่ต่างโพธิ์เท่านั้น
อืม
ตีลงตีลงตีลงมาเต๋อไปชุบฮาวพุ่นละ
ฝรั่งน่ะ
เออพลังนะก็เป็นนั่นละอยู่ต่ำเวลาเขาแตกในเมียนภูนี่แหละบ้านนี่นะ
เออจะพายบ่ปานนั้นน่ะ
เออมาชุดช่องได้อันนี้ปีสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก
โอ้เป็นอันนั้นเนาะเรื่องมันเนาะ
เมืองพลังเนี่ย
อืม